สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเด็กชายจบป หก ไม่เรียนต่อสมัครเป็นพนักงานเดินขายนมเปรี้ยวเลี้ยงน้องพิการและยายชราด้วยวัยไร้เดียงสาแต่ความเจ็บบีบให้ต้องสู้สมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อ Oopz'eve Jansawang เล่าเรื่องราวของเด็กชายสู้ชีวิตคนหนึ่งเรียนจบชั้นป หก ก็ออกมาขายนมหาเงินช่วยยายเลี้ยงน้องชายที่พิการโดยเด็กชายได้เข้ามาขายนมเปรี้ยวในที่ทำงานของเธอเธอจึงได้ถ่ายรูปน้องเอาไว้น้องอายุสิบสามจบแค่ป หก เพื่อมาขายนมเปรี้ยวเลี้ยงน้องชายพิการอายุสิบขวบอาศัยอยู่กับยาย แฮชแท็กใครเจอน้องช่วยอุดหนุนน้องด้วยนะคะ แฮชแท็กน้องเก่งมากตอนพี่อายุเท่านี้ยังขอตังค์แม่อยู่เลยยังทำอะไรไม่เป็นเลยขอให้ขายดีนะครับคนเก่งหลังจากนั้นชาวเน็ตได้เข้ามาชี้พิกัดว่าตอนเย็นๆน้องจะขายแถวตลาดริมน้ำนครสวรรค์ทั้งนี้ชาวเน็ตหลายคนได้ขอที่อยู่และขอเลขบัญชีของน้องเนื่องจากอยากช่วยเหลือแต่อยู่ต่างจังหวัดจึงไม่สะดวกไปอุดหนุนนมเปรี้ยวที่น้องขายจึงอยากได้ที่อยู่มาเพื่อส่งของและโอนเงินให้สนับสนุนเด็กดีสู้ชีวิตให้มีกำลังใจต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ